สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นเรื่องของการใช้ Progress สำหรับเป็นสถานะของตัวละครในเกมของเรานะครับ เช่นเลือดหรือ Damage ของตัวละคร เรายกชิ้นงานจากโปรเจกต์ก่อนหน้านะครับ มาเริ่มทำ Progress เพื่อต่อเนื่องกันนะครับ ในหน้าต่าง Scene เริ่มต้นจากการเพิ่มโหนดที่เรียกว่า Progress โดยการกดปุ่ม Ctrl A ค้นหาด้วยคำว่า Progress ให้เลือกรายการ Progress จากนั้นกดที่ปุ่ม Create จะได้ Progress Bar มาอยู่ที่หน้าจอ ขยายขนาดให้เหมาะสมกับตัวละครเกมของเรา ในหน้าต่าง Inspector เราจะมาปรับลักษณะของเส้นขอบและสีของตัว Progress Bar ให้ scroll เมาส์มาอยู่ที่ Section Control Section ย่อยที่ชื่อว่า Theme Override ภายใต้ Theme Override จะมี Section ย่อยอีกตัวชื่อว่า Style ให้คลิกขยายออก Property ของ Progress Bar จะมีอยู่ 2 ส่วนก็คือ Property ในส่วนของ Background Property ส่วนนี้ก็จะคงที่เป็น Background ให้กับ Progress Bar Property ตัวที่ 2 ก็คือ Fill Property ตัวนี้จะเป็น Dynamic ที่มีการเคลื่อนไหว เราจะเริ่มกำหนดกันที่ Property ของ Background คลิกที่ Empty คลิกที่ New Style Box Flash คลิกที่ไอคอนหน้า Style คลิก BG Color กำหนดเป็นสีขาว Section Border Width กำหนดเส้นขอบให้กับ Progress Bar กำหนดเป็น 2 พิกเซล กำหนดสีของ Border กำหนดมุมทั้ง 4 ด้านของ Progress Bar กำหนดเป็น 4 พิกเซล กลับมาในส่วนของ Property ของ Fill เพื่อเห็นภาพที่ชัดเจนระหว่างสีพื้นและสีที่มีการเคลื่อนไหว ในหน้าต่าง Inspector ให้เลื่อนไปอยู่ใน Section ด้านบนของ Progress Bar ใน Section Length จะมีค่าของ Progress Bar จะมีค่าของ Length ที่เราสนใจอยู่หลายตัว เช่น Min Value อยู่ที่ 0 Max Value อยู่ที่ 100 Step คือการเพิ่มขึ้นหรือลดลงครั้งละ 0.01 Property Page Property Value เป็นต้น เราจะมากำหนด Property Value อยู่ที่ 60 เพื่อให้เห็นภาพของ Progress Bar ที่อยู่ที่ 60% เลื่อนมาที่ Style อีกรอบ คลิกที่ Empty New Style Box Flash คลิกที่ไอคอนด้านหน้า Style BG Color กำหนดให้เป็นสีเขียว ในส่วนของ border เราจะไม่กำหนด เพราะว่าอยู่ด้านในซึ่งมี border ของ background อยู่แล้ว ในส่วนของ corner กำหนดให้เท่ากันกับ background เพื่อให้การแสดงผลที่สอดคล้องกันในส่วนของมุมของกรอบ progress กด run เพื่อดูผลลัพธ์ เราสังเกตดู ProgressBar Background และ ProgressBar ที่มีการเคลื่อนไหว พื้นที่จะยังไม่สอดคล้องกัน ก็คือ ProgressBar ที่เคลื่อนไหวจะใหญ่กว่าพื้น Background เรามาปรับพื้น Background เพิ่มเติม ในส่วนของ Expand Margin กำหนดขยาย Margin ให้ขอบพ้นจากตัว ProgressBar กด run ดูอีกรอบ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น ในลักษณะของ ProgressBar ที่มีการเพิ่มขึ้นและลดลง เราจะเพิ่ม node ขึ้นมาอีกหนึ่ง node ก็คือ node ที่ชื่อว่า Timer ที่หน้าต่าง Inspector Wait Time จะอยู่ที่ 1 วินาที One Shot ก็คือทำงานแค่ครั้งเดียว Auto Start คือ Timer จะทำงานเมื่อเรากดรันโปรแกรม ในส่วนของการทำงานที่เป็น Dynamic ในลักษณะนี้เราจะต้องเขียนโปรแกรมในลักษณะที่เราใช้เป็นสคริปต์ซึ่งเรียกว่า GDScript ซึ่งถ้าใครยังไม่มีพื้นฐานด้านการเขียนโปรแกรมก็อาจจะดูเป็นเรื่องยาก ซึ่งจะได้ทำคลิปวิดีโอในการอธิบายในการใช้งาน GDScript ในวิดีโอถัดๆไป ในเบื้องต้นให้เราทำตามคลิปวิดีโอไปก่อน ให้เราคลิกมาที่ node ในส่วนของ Timeout ให้คลิกมาที่ node บนสุด คลิกที่ไอคอนเพิ่มสคริปต์เข้าไปในตัว node กดปุ่มสร้างหรือ Create คลิกมาที่ node Timer ในหน้าต่าง Inspector ให้เราเลือกแท็บที่ชื่อว่า Node ใน Section Timer จะมี Signal ที่เราเรียกว่า Timeout ให้คลิกขวา คลิก Connect ตัวนี้จะเป็นชื่อของฟังก์ชันที่จะปรากฏเข้าไปในตัวสคริปต์ซึ่งจะถูกเรียกทำงานด้วยตัวโปรแกรม กดปุ่ม Connect จะเข้าสู่หน้าจอโปรแกรม ให้เราลบโปรแกรมในส่วนที่ไม่ได้ใช้งานออก ฟังก์ชัน Ready เราลบออก ฟังก์ชัน Process เราลบออก ก็จะเหลือ source code ให้เราเห็นแค่ประมาณ 2-3 บรรทัด เพื่อให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจ ในส่วนของ ProgressBar ที่เราจะสั่งการ เราสามารถใช้เมาส์ลากจากหน้าต่าง Scene เข้ามาสู่หน้าจอสคริปต์ได้เลยโดยตรง กดจุดเพื่อเรียกหา Property ซึ่งอยู่ภายในตัวของ ProgressBar ซึ่งค่าที่เราสนใจก็คือ value จาก 0 ถึง 100 ของตัว ProgressBar เราจะลดค่าของ ProgressBar ลงครั้งละ 5 ทุกๆ ครั้งที่ Timer ทำงานก็คือทุกๆ 1 วินาที ในส่วนของ Path ซึ่ง Default กำหนดมาให้เราลบออก กด Save กด Run สังเกตดู ProgressBar ก็จะค่อยๆ ลดลง ตาม Timer ที่นับเวลา ในส่วนของการใช้งานจริง ProgressBar เราจะไม่โชว์เปอร์เซ็นต์ ให้กลับมาที่หน้าต่าง Inspector ใน section แรกของ ProgressBar Property Show Percentage ให้เราคลิกออก กด Run ดูอีกรอบ เราก็จะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์ที่เป็นตัวหนังสือก็จะหายไป ก็จะเหลือเฉพาะกราฟิก ที่ทำงาน เป็นลักษณะของเกมที่ใช้งานจริงสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ติดตามกันต่อได้ในคลิปวิดีโอถัดไปครับ